อืมโอเคพี่น่าว่ามันน่าจะได้แล้วนะ
มันยาวมาก
ทำไมเล็บเป็นอย่างนั้นน่ะ
พี่อยากลองใช้ชีวิตแบบเล็บยาวดูอะ
โอ้เล็บยาวมาก
เล็บหักมารีพี่มาระบายแล้วนะระบายสีจนพี่เล็บหักเร็วเป็นความผิดมารีเลย โอ้ เล็บเราติดในสกุชชี่หมดเลยอะ เล็บติดเล็บติดทุกคนช่วยด้วย ทุกคนช่วยด้วยเล็บติด ของพี่ ยายไหมชวนเล่น เย้ ปีน่า
เอ้า
ช่วยต่อเล็บยาวให้หนูหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบเล็บยาวมันเป็นไงนะ
อยากทำจริงๆหรอ
ใช่
แต่มันใช้ชีวิตลำบากมากเลยนะ
อยากลองดูนะ
ก็ได้มาถ้าอยากลองดูนะกันนะว่าการใช้ชีวิตแบบเล็บยาวเนี่ยมันเป็นยังไง พี่น่าจะจัดให้ อืมโอเคพี่น่าว่ามันน่าจะได้แล้วนะ
มันยาวมาก
ก็ยังไม่บอกว่าอยากได้เล็บยาวๆไงนั่นไงเป็นไงล่ะยาวสมใจหรือเปล่า
แต่มันก็ยาวเกินไปเอาก็ได้
เอา ก็นี่ไงลองใช้ชีวิตแบบสาวเล็บยาวดูไง
พี่มาอยู่ไหนกินมาม่ามาเร็ว
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้มีอะไรกินอาม่าเหรอ
ฮะ ทำไมเล็บเป็นอย่างนั้นน่ะ
พี่อยากลองใช้ชีวิตแบบเล็บยาวดูอะ
แต่มันยาวมากเลยนะแล้วไม่ลำบากหรอ
ไม่ลำบากหรอกดูนี่ช้อนไม่จำเป็น และดูนี่
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ อีมีนะอี ไม่ใช้มือดีกว่าใช้ช้อน
อร่อยสะใจด้วย ทำอะไรอยู่หรอ
วาดรูปอยู่
มาเรียนดูนี่สิ
โอ้แอบยาวมากเปรี้ยวไหมระบายสีไหมคะ
โอเคก็ได้
มาจะระบายได้ไหมมาได้เล็บยาวขนาดเนี้ย
ระบายได้แน่นอนแค่นี้จิบจิบ
บอกแล้วไงแค่หลีบสีไม่ได้เลยเดี๋ยวหยิบให้
อันใหม่ต้องจับยังไงเนี่ย ก็น่าจะได้นะ สีม่วงใช่ปะโอ้ยวาดรูปสวยกว่านี้
ใช่เลยพวกมาเลยวาดรูป
เล็บหักมารีพี่มาระบายแล้วนะระบายสีจนพี่เล็บหักเร็วเป็นความผิดมารีเลย ไปดีกว่า
เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนี่แปะแปะ เฮ็ดเพียไหม
นี่กล่องสุ่มลาบูบูเดี๋ยวเราจะมาแกะกันโดยที่จะใช้เล็บการแกะกล่อง ดูที่จะได้ตัวอะไร นี่ค่ะทุกคนเราได้สีเขียวนะคะได้ที่เดี๋ยวเราจะมาดูสกุชชี่ให้หลังเต็มไปเลย โอ้ เล็บเราติดในสกุชชี่หมดเลยอะ เล็บเบี้ยวเลยอะ ไม่ได้ก็ได้ ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า ปวดฉี่ก็ปวดฉี่เฮ้ย เปิดประตูก็ไม่ได้ เฮ้ยเปิดได้เหรอ เฮ้ย โอ๊ยถอดก็ไม่ได้นี่ ไม่ได้เลยอ่ะ โอ๊ยเจ็บเฮ้ยเล็บยาวนี่มันก็เป็นปัญหาจริงๆเลยอ๋อลืมไปจะใส่กระโปรงเนี่ย สบายขึ้นเยอะเลย ปวดก็ไม่ได้อีก เล็บติดเล็บติดเล็บติดทุกคนช่วยด้วย ทุกคนช่วยด้วยเล็บติด เฮ้ย เล็บแทบหัก เฮ้ยเล็บงอแทบหักเลยเฮ้ย ทำได้แล้วไปดีกว่า หมดทำอะไรอยู่หรอ
หัวฟูมากเดี๋ยวมีความหมายเอาไหม
ไม่ต้องเพราะพี่มีนี่ เล็บพี่สามารถเป็นหวีเอาไว้หวีได้ไม่เชื่อดูนี่นะ
มันได้จริงๆเหรอ
ก็นี่ไงพี่ทำอย่างเนี้ยนี่เล็บยาวก็มีประโยชน์นะ
เล็บยาวอ่ะเดี๋ยวทิ่มหัวเลยนะ
โอ๊ย พี่ระวังเองได้พี่มีความรับผิดชอบก็มัน ไปละ เจ็บไม่น่าทำทรงใส่หมอนเลย
นั่นไงบอกแล้วไม่เชื่อหรอกเล็บยาว ไม่ชีวิตลำบาก เดี๋ยวโอ๊ะ
เล่นลูกโป่งด้วยได้ปะ
ได้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอาไป
มาเลยจ้าลูกโป่ง
โอ้แตกเลย
พี่ไม่ได้ตั้งใจนะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะไปเร็ว
เมื่อกี้พี่ใหม่นั่นแหละ
อ้าวหมดถือเสื้อใครอยู่อะ
ไม่ใช่อันนี้เชื่อม
อันนี้เสื้อเอาใหม่ดูสินี่มันไซส์เอาใหม่ชัดๆดูสิใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ไซส์ของยังหมดหรอก
เนี่ยของมันเต้
ของแท้
ของหมอน
นี่
ของ อ่อน
ของแท้
ของ
ของแท้ เสื้อขาด
เล็บเอียใหม่นั่นแหละ
ไม่ พี่หมอคนเดียวเลยก็ยังมันนั่นแหละแยกมันก็เลยถึงขาดแบบนี้ นี่เอาไปเลย